สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโบ้รถมือสองนะครับหลักหมื่น วันนี้สดๆร้อนๆนะครับ มีรถเข้าใหม่ครับเป็นตัวนี้เลยครับ Toyota Corona ปี เก้าหก นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า Toyota ท้ายโด่งนะครับนะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สีสวยบางเดิมนะครับผมร่องรอยก็จะมีตามอายุนะครับ นะครับร่องรอยตามอายุไปเลยนะครับรถไม่มีชนนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สีนี่ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนื้อของสีนะครับ ครับยางใหม่สี่ล้อนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ล้อดอกเต็มๆนะครับ ช่วงล่างดีมากเลยนะครับวิ่งไม่มีกินซ้ายไม่มีกินขวาครับ ทางตรงนี้ปล่อยพวงมาลัยได้เลยนะครับนะครับ สีไม่มีแตกไม่มีผุนะครับเป็นเนื้อสีเดิมๆนะครับเดิมๆบางๆนะครับผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนร่องรอยก็จะมีตามอายุนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันครับ ครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ครับ ร่องรอยมีตามอายุนะครับผมนะครับ หลังคาไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับ ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับกระจกไฟฟ้าครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ ครับ ยางล้อหลังก็สภาพเดียวกันนะครับไม่มีกินซ้ายไม่มีกินขวานะครับดอกยางเสมอกันลิบเลยนะครับ ครับ ร่องรอยแบบนี้เลยนะครับ ตามอายุนะครับผมตามอายุการใช้งานไปเลยนะครับรถได้เดิมบางนะครับนี่ครับ ก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ครับสวยๆเลยครับ เนี่ยครับสวยงามวิ่งทางไกลได้สบายนะครับรถของผมนะครับรถของผมทุกคันนะครับที่ซื้อเข้ามานะครับสามารถวิ่งไกลได้นะครับ วิ่งต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมก็สามารถขับส่งได้นะครับผม นะครับรถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถบ้านแท้ๆไว้ใช้งานนะครับ อ่าต่อไปเราไปดูข้างในกันครับ สวยงามนะครับผมสวยงามมากครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผมรถคันนี้ได้เดิมมากเลยนะครับผมเนี่ยครับข้างใน สวยมากนะครับบอดี้ไม่แตกไม่หักนะครับ นะครับผม บอดี้ไม่แตกไม่หักเลยสวยมากครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดท้ายเปิดกระโปรงให้ดูครับ เออ ดูข้างหลังครับ เนี่ยครับ สวยๆนะครับ สวยงามครับคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีครับไฟห้องเก๋งมีนะครับผม เนี่ยฮะ สวยๆเลยครับเป็นเบาะหนังนะครับดูแลง่ายนะครับเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ ตอนนี้มียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับผมมียางอะไหล่ให้มีแม่แรงให้นะครับ เดินทางไกลปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับนี่ครับ ยางอะไหล่มีครับ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแม่แรงมีให้นะครับ ครับรถไม่เคยเจาะนะครับ รถเดิมๆบางๆนะครับผม ไม่เคยเจาะไม่เคยติดแก๊สนะครับรับรองได้ครับผม ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีผมต่อให้ถึงปีหกสิบหกนะครับ เนี่ยฮะ ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ดูให้ชัดเจนเลยนะครับผมสำหรับผมแล้วต้องการความชัดเจนกับลูกค้านะครับ บางทีลูกค้าเดินทางมาจากจากต่างจังหวัดมาไกลๆครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับ เนี่ยฮะ สวยงามครับข้างในไม่ได้มีขาดไม่มีอะไรนะครับเนี่ยฮะ เบาะหนังดูแลง่ายครับเบาะหนังหุ้มใหม่ครับ นะครับดูฝั่งข้างหน้ากันครับผม เนี่ยครับ สวยงามครับ ผมดูแลให้แล้วนะครับเรื่องช่วงล่างเรื่องเครื่องนะครับ ระบบแอร์นี่เย็นฉ่ำครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับ บอดี้สวยๆครับไม่แตกไม่หักนะครับ นะครับผม ปึ๊บชมกันชัดๆนะครับผม ส่วนลูกค้าอยากได้ภาพนิ่งก็แอดไลน์ผมเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้าครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูครับ ปึ๊บ สักครู่ครับผม เนี่ยครับผม ฝากระโปรงเดิมของ Toyota นะครับผมฝากระโปรงเดิม Toyota ครับ รถเดิมๆนะครับผมรับรองรับประกันได้ครับไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับ สี่ เอ นะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมติดเครื่องยนต์ให้ดูครับ ดูครับเขาดูแลดีมากเลยครับผมดู สะอาดสะอาดเลยนะครับผมภายในห้องเครื่องนี่ขาวจั๊วะเลยนะครับ นะครับคานหน้าเดิมนะครับไล่ดูทีละจุดเลยครับ นะครับคานหน้าเดิมๆนะครับรถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผม เนี่ยฮะ สวยๆแล้วครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ สำหรับโบรถมือสองซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับรถ สามารถใช้งานได้จริงทุกคันนะครับ อ่าต่อไปติดเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายมากเลยครับติดไปแล้วนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วครับ นี่ครับไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน เสียงเครื่องเงียบมากเลยนะครับเสียงเครื่องเงียบๆนะครับ นะครับ ตัวจริงเสียงเงียบนะครับแต่ว่า เอ่อไม่รู้เสียงโทรศัพท์มันจะดังขนาดไหน อ่าต่อไปผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่ฮะไม่มีควันเลยนะครับ ควันไม่มีเลยนะครับผมไม่ไอไม่ควันนะครับรถคันนี้วิ่งดีจริงๆครับ เอ่อผมไปซื้อมาจากอุดรธานีนะครับรถคันนี้ผมอยู่ที่โคราชขับมาอุดรโคราชสามร้อยกว่าโลนะครับ เหยียบหนึ่งร้อยยี่สิบตลอดทางครับโอ้โหคันนี้ขับมันขับดีมากๆครับผมไม่มีกินซ้ายไม่มีกินขวานะครับผมนิ่มๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมล้างให้พร้อมนะครับผมดูแลทุกอย่างครับช่วงลงช่วงล่างให้ครบจบครับแล้วก็ อบโอโซนให้นะครับข้างในนี่หอมเย็นฉ่ำนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย โอเคนะครับผมยังไงก็สนใจยังไงก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับผม Toyota Corona ปี เก้าหก เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้ารถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมโบ้รถมือสองหลักหมื่นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสนใจยังไงก็อย่าลืมโทรเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ